เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เทศบาลเกาะช้าง สรภเกาะช้างและอุทยาน เตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำหลังคลื่นลมแรง พร้อมติดธงแดงเตือน ททท.ร่วมอปท.จังหวัดตราดและจังหวัดเกาะกงเปิดการแข่งขัน เอ อี ซี Active Run International สองพันสิบหก โค้ชป๋องพอใจผลงานตราด เอฟ ซี เลกแรก เผยเตรียมดึงนักเตะเสริมทีมเลกสองและแชมเปี้ยนลีก เทศบาลเกาะช้าง สรภเกาะช้างและอุทยาน เตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำหลังคลื่นลมแรง พร้อมติดธงแดงเตือน พร้อมเตือนระวังอันตรายจากการเล่นน้ำตกด้วย บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งเป็นช่วงฤดูมรสุม นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยวลดน้อยลงมาก เนื่องจากช่วงนี้จังหวัดตราดและอำเภอเกาะช้างมีคลื่นลมแรง ประกอบกับช่วงที่ผ่านมามีฝนตกหนัก และมีข่าวเรื่องอาคารโรงแรมในเกาะช้างทรุด และมีความไม่ปลอดภัยจึงทำให้นักท่องเที่ยวมีจำนวนลดลง ขณะเดียวกันบรรยากาศการเล่นน้ำบริเวณหาดทรายขาวหาดของพร้าวจำนวนนักท่องเที่ยวมีไม่มากนักท่ามกลางคลื่นทะเลที่มีขนาดใหญ่และรุนแรงจนทำให้ทางเทศบาลต้องนำธงแดงมาติดเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำในระยะนี้พร้อมเตรียมเจ้าหน้าที่ในเรื่องการรักษาความปลอดภัยและการช่วยชีวิตมาดูแลในพื้นที่ชายหาดด้วยนายนิชชัยพันธุเดชผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างกล่าวว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวลดลงไปกว่าครึ่งเนื่องจากเป็นช่วงฤดูมรสุมที่เกาะช้างจะมีคลื่นลมแรงรวมทั้งข่าวโรงแรมในเกาะช้างทรุดทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บซึ่งมีผลต่อการท่องเที่ยวของเกาะช้างและจังหวัดตราดในระยะสั้นส่วนการเล่นน้ำในขณะนี้เทศบาลตำบลเกาะช้างได้ติดธงแดงเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำในหลายหาดโดยเฉพาะหาดทรายขาวพร้อมเตรียมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหากลงเล่นน้ำและเกิดการจมน้ำจะได้เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที นายนิชชัยยังกล่าวเตือนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเล่นน้ำตกในเกาะช้างทั้งน้ำตกของภูน้ำตกทานมะยมต้องระมัดระวังความรุนแรงของน้ำตกที่ในระยะนี้มีฝนตกลงมามากและน้ำที่น้ำตกจะมีจำนวนมากอาจทำให้ได้รับอันตรายรวมทั้งห้ามป่ายปีนหรือไต่ขึ้นไปในน้ำตกเนื่องจากอาจจะได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ทั้งนี้ทางอุทยานได้ติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวไว้แล้วททท.ร่วมอปท.จังหวัดตราดและจังหวัดเกาะกงเปิดการแข่งขัน เอ อี ซี Active Run International สองพันสิบหก แอท เกาะกงเชื่อมสัมพันธ์สองประเทศรับประชาคมอาเซียนที่บริเวณวัดเกษมศรีมารามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปท.และบริษัทโครซี่อินเตอร์อาร์ตจำกัดผู้ผลิตนิตยสาร Refill and Lifestyle ร่วมกันจัดกิจกรรมวิ่ง เอ อี ซี Active Run International สองพันสิบหก at เกาะกงโดยมีนายวิสิทธิ์พวงเพชร ปลัดจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมฝ่ายไทยและมีนายไพฑูรย์พรามเกษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงและนางสาวมิถุนาภูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงเป็นประธานฝ่ายกัมพูชาโดยมีนักวิ่งชาวไทยจากจังหวัดต่างๆรวมทั้งนักวิ่งจากกัมพูชารวมสามร้อยยี่สิบแปดคนเข้าร่วมสำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งในรายการนี้ใช้เส้นทางจากตำบลหาดเล็กจังหวัดตราดสู่จังหวัดเกาะกงกัมพูชาซึ่งมีการแบ่งระยะการวิ่งเป็นสามระยะคือ วิ่งแบบ fun run ระยะทาง สี่ กิโลเมตร วิ่งแบบมินิมาราธอนระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร และวิ่งแบบฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สำหรับการจัดกิจกรรมวิ่ง เอ อี ซี Active Run International สองพันสิบหก at เกาะกงในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงไทยกัมพูชา โดยการนำกีฬามาเป็นกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ พร้อมทั้งเปิดเส้นทางท่องเที่ยวของสองประเทศ ในโอกาสการเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน นางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดกล่าวว่า การจัดกิจกรรมวิ่ง เอ อี ซี Active Run International สองพันสิบหก at เกาะกงครั้งนี้ นับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวสานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยกัมพูชา โดยนักวิ่งทุกท่านจะได้สัมผัสกับความหลากหลายของธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนริมชายแดนของทั้งสองประเทศในระหว่างเส้นทางวิ่ง
ค่ะการจัดกิจกรรมนะคะ เอ อี ซี Active Run International at เกาะกงในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งเกาะกงและฝั่งกำเอ้ยฝั่งจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้มีนักท่องมีนักท่องเที่ยวนักกีฬาที่มาร่วมวิ่งนะคะ มาตั้งแต่เหนือจรดใต้นะคะจากจากจากจังหวัดแม่สายของเชียงรายนะคะ แล้วก็จากสุพรรณบุรีจากอุดรธานีจากระยองนะคะ เอ่อเข้ามาร่วมวิ่งทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด คนนะคะ ในการวิ่งครั้งนี้ค่อนข้างจะคึกคัก
นอกจากนี้นักวิ่งที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดตราดยังมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ตลอดจนผลไม้ เมนูอาหารท้องถิ่นแสนอร่อย ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ลิ้มลอง และเลือกซื้อสินค้าชุมชนจากจังหวัดตราดกลับไปเป็นของฝากเพื่อนฝูงญาติมิตรอีกด้วย นอกจากนี้นักวิ่งที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดตราดยังมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ตลอดจนผลไม้ เมนูอาหารท้องถิ่นแสนอร่อย ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ลิ้มลองและเลือกซื้อสินค้าชุมชน จากจังหวัดตราดกลับไปเป็นของฝากเพื่อนฝูงญาติมิตรอีกด้วย นายพิชิตเนตรกุลโพเจริญ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี หนึ่งในนักวิ่งมาราธอนที่มีอายุมากที่สุดกล่าวว่า สนุกกับการวิ่งออกกำลังกาย โดยเฉพาะการวิ่งมาราธอนมาก สมัครเข้าร่วมการแข่งขันมาตั้งแต่อายุ สามสิบหก ปี จนปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งตอนนี้จะไม่สมัครแข่งขันแล้ว แต่จะเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ
วิ่ง สิบสาม กิโลครับ ปกติจะวิ่ง ยี่สิบสาม แต่ว่าเต็ม แล้ววิ่งมาเนี่ย ผมวิ่งตอนนี้วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งมา สี่สิบสอง ปีแล้ว มาราธอนมากที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้ก็คิดว่าอายุ เจ็ดสิบเก้า แล้ว จะเบาลงหน่อย แล้วก็วิ่งเพื่อให้รุ่นหลังเขา ดูว่าวิ่งแล้ว ไม่เป็นไร วิ่งมาทั้งหมดสี่สิบกว่า สี่สิบกว่าปี วิ่งอายุสามสิบหกมาจนถึงเจ็ดสิบเก้าตอนนี้อายุเจ็ดสิบเก้านะ ตอนนี้วิ่งสนุกแล้ว วิ่งสิบสามกิโลสนุกแล้วก็ ไม่มีความกดดัน สนุกดีมากแล้วก็
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
โค้ชป๋องพอใจผลงานตราด เอฟ ซี เล็กแรกเผยเตรียมดึงนักเตะเสริมทีมเลกสองและแชมเปี้ยนลีก ชยพล คชสารหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรตราด เอฟ ซี เปิดเผยถึงผลงานในเลกแรกฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคตะวันออก สองพันสิบหก ที่ตราด เอฟ ซี สามารถจบเป็นอันดับที่หนึ่งในเลกแรกได้ด้วยผลงานจาก สิบเอ็ด นัดชนะ สิบ นัดเสมอ หนึ่ง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนนซึ่งพอใจกับลูกทีมเป็นอย่างมากในขณะที่เลกที่สองบอร์ดบริหารสโมสรตราด เอฟ ซี เริ่มหานักเตะเข้าเสริมทีมบ้างแล้วเพื่อเป้าหมายในรอบแชมเปี้ยนลีกแต่ยังไม่มีการเปิดเผยถึงนักเตะที่จะเข้ามาเสริมแต่อย่างใด ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดยังต้องรอดูนักเตะตัวหลักอีกรายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ซึ่งจะทำผลงานให้เต็มที่เพื่อการผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้
ก็ต้องพอใจครับมาถึงตรงนี้นะสิบเอ็ดแมตช์เราชนะสิบเสมอหนึ่งนะครับมันต้องบอกว่าพอใจนะครับถึงรูปเกมอะไรจะไม่ดีก็ช่างแต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะครับ ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารแล้วก็ นักฟุตบอลทุกคนตลอดจนแฟนคลับนะครับ ทำให้ทีมมาถึงจุดนี้ได้นะครับทุกคนเป้าหมายก็คือ
จะรักษามาตรฐาน
ใช่ครับเพราะผู้บริหารก็ให้เป้าหมายมาแล้วว่าแมตช์ต่อแมตช์แต่เราก็ต้องพยายามเติมให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเพื่อถ้าเราไปแชมป์ลีกเนี่ย มันเป็นปีนี้เป็นอะไรที่น็อกเอาท์มันไม่มีโอกาสแก้ตัวงั้นเหย้าเยือนสำคัญนะครับมันก็ต้องต้องดีขึ้นกว่าเดิม
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดจัดโครงการเยาวชนร่วมใจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนายสุชาติดื้อเราะปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการเยาวชนร่วมใจป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นโดยมีนางสาวรุ่งทิพย์เอี่ยมจุ้ยหัวหน้ากลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดในฐานะผู้จัดโครงการนำคณะครูนักเรียนจำนวน เก้าสิบ คนเข้าร่วมโครงการนางสาวรุ่งทิพย์เอี่ยมจุ้ยกล่าวว่าจากการสำรวจของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีอัตราการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเด็กเหล่านี้ขาดวุฒิภาวะในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น สืบเนื่องจากหลายสาเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศที่ถูกต้องทำให้เมื่อเกิดปัญหาเด็กไม่กล้าที่จะเข้าไปปรึกษา พูดคุยกับผู้ที่มีความรู้ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องน่าอาย เด็กจึงพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งบางครั้งเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสม จึงส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาเป็นลำดับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดทำโครงการเยาวชนร่วมใจป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเด็กและเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอของใหญ่และการสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในพื้นที่โรงเรียนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้แก่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม โรงเรียนคลองจาก โรงเรียนบ้านไม้ลูดเป็นต้น